วันนี้จะมา unbox สินค้าที่ลูกค้าส่งมาอีกแล้วนะคะพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าต่างๆ ก็ส่งสินค้ามาให้เราดู เราก็จะต้องมาทำการ
จ้า
unbox เฮ้ยนี่มาจากไหนอะกล่องใหญ่มากเลยอะ
วันนี้เยอะมาก
อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
จากชัยภูมิก็มาเด้อ
นี่ไงเจ้าข้าวแต่นเจ้าที่เราบอกว่าให้ไปปรับปรุงไง
อ๋อ
ที่เป็นกระแสใน TikTok อะคนดูเป็นล้านวิวอะ
อืม
โดนด่าเละเทะตุ้มเป๊ะเลยอะพี่ตุ๊กอะ
<laughs> สีอย่างนั้นก็สวยอยู่แล้วช่างติเขา
ไม่เข้าใจคำว่าเอกลักษณ์ของเขาหรอ
อืม
ยายแม่ค้าตุ๊ก
ใช่
เพราะเราบอกเลยว่าถ้าเขามีเอกลักษณ์ของเขาอะที่โดดเด่นให้เขาขายเอง
<laughs> แม่น่ะ
นะคะ ไม่ใช่แต่ฉันก็คิดแค่ในใจไงว่าถ้าเขามีเอกลักษณ์ใช่ไหมคนใน TikTok ก็เม้นฉันว่าฉันน่ะไปบอกให้เขาแก้ไขนะมันเป็นสินค้าเอกลักษณ์ของเขาแต่ทำไมฉันไม่ยอมรับสินค้าเอกลักษณ์ของเขา ฉันก็ได้แต่คิดในใจว่าคือถ้าเอามาให้ขายน่ะตุ๊กอยากจะได้ในแบบที่ตุ๊กอยากจะได้นะคะ
อืม
ก็อาจจะต้องมีแบบคอมเมนต์ไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ เราเป็นคนขายเนาะ
คือเราเป็นคนขายอ่ะการที่แม่ค้าคอมเมนต์ให้ทำในแบบที่แม่ค้าอยากจะขายอ่ะก็คือแม่ค้าอยากจะซื้อ
ใช่จ้า
ใช่ไหมคะแต่ถ้าแม่ค้าไม่คอมเมนต์อะไรเลยดีค่ะพี่ แล้วติดต่อกลับไปนะคะ คือไม่ได้ซื้อแน่นอน
คือจบ
แต่ถ้าเรามีการคอมเมนต์เนี่ยก็คือเรามีโอกาสจะซื้อแตนแตนแตน หุ
ว้าวใส่มาหลายรหัสอยู่
ย เฮ้ยเขาห่อมาอย่างดีเลยอะเอาพี่อ้อมแกะ
<laughs> เอาละ เอา เอาใส่รหัสมาเนอะโอ้ยโอ้ส่งไม่แตกเด้อ
เวลาส่งมาแล้วมันก็จะแตกไงถึงว่าจะห่อมายังไงมันก็จะแตกไง
แตกไหมไม่แตก มาจ้ามาซอยแน่
มีจดหมายน้อยมาด้วยนะคะ จดหมายน้อยอะ
จดหมายรักหรือเปล่าแม่
พี่กุลมีจดหมายน้อยมาหาพี่กุล
เจเจมีจดหมายมาหาเจเจอีกแล้วจ้ะ
นี่อย่างนี้ได้นะ อย่างนี้ได้นะ อย่างนี้ได้นะ เจเจเป็นยังไงล่ะ อันนี้เป็นถุงแก้วเขาใส่ถุงแก้วมาล่ะ ให้คะแนนความพยายามกับมีจดหมายรักมาด้วย
ใช่ สามารถแก้ไขให้ได้ทุกอย่างเลยอ่ะเจเจติดต่อไป
เจเจลองติดต่อดูเป็นการ
อ่ะ
unbox สินค้านะคะ สินค้าตัวอย่างที่ลูกค้าส่งมา ไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะไม่ถึง เพราะว่าถึงทุกอย่าง อันนี้เป็นขนมงาพองลูกค้าขาเอาพี่อ้อมงาพองนี่น่าสนใจนะคะ อันนี้มาจากจังหวัดอะไรไม่รู้แต่น่าจะเป็นภาคใต้ เพราะงาพองส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภาคใต้นะคะ นี่งาพองเนี่ยที่เยาวราชมีขาย แต่ตอนนี้เป็นงาพองจากภาคใต้
อืม
นี่ขนมงาพองมันน่ากินมากๆค่ะลูกค้า
กล้วย
กล้วยหอมอุ้ยกล้วยหอมเบรกแตก
กล้วยหอมแปลกๆน่ากินเด้อ
กล้วยหอมเบรกแตก ลูกค้าทำสินค้ามาให้ดูอย่าลืมใส่ราคามาให้ด้วยทำจดหมายน้อยใส่มาด้วยเบอร์ติดต่อเบอร์อะไรติดต่อเบอร์ไหนอะไรแบบไหนยังไงนะคะ มันหนุบหนุบ อร่อย
ไม่แข็ง
ไม่แข็ง
กรอบแล้วก็ฟูๆนะ
เอาพี่อ้อมออกไปนี้
อันไหนก็อันไหนต่อจ๊ะ
สินค้าตัวอย่างเวลาส่งมาให้เขียนหน้าลังด้วยว่าเป็นสินค้าตัวอย่างนะคะ ให้ติดต่อคุณกุลถ้ามาส่งไม่ได้เขียนว่าสินค้าตัวอย่างมันจะไม่ได้ถูกการแกะก็ตั้งอยู่แบบนั้น
ใช่ แต่บอกฮูเด้อ
เพราะสินค้าที่ร้านเราอ่ะมาเยอะ
หือ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
อีหยัง อุ๊ยแม่หนักด้วยนะ
เป็นกระปุกอะไรสักกระปุกนี่แหละ
มีเสียงเล่า นี่เสียง TikTok เปล่า
เป็นกระปุกอะไรสักกระปุกนี่แหละ อะไรล่ะ
อะไรอ่ะ น่ากลัวคุณตำรวจ คืออะไรมัดอะไร
มาไม่แตกก็ดีนะอะไรอะแกะดิ
เอ๋ เอาเดี๋ยวให้แม่แกะ สิ่งที่แม่ชอบ
อะไร
ปลาลาใช่บอกว่าเอ้ยไม่ใช่อะไรอ่ะ
ปลา น้ำพริกเหรอ
ส้มตำยายเพิงปะเนี่ย
ไม่อย่างนี้เลยเหรอ
ห่อมาขนาดนี้
อ้าวไม่ส้มตำ
ส้มตำยายเพิงหรือเปล่า
อะไรก่อน
ไม่มีอะไรบอกเลยยาย
น้ำพริกไงนี่น่าจะน้ำพริกเปล่า
น้ำจิ้มเหรอไม่มีจดหมายด้วย
ไม่ใช่แล้วไม่มีจดหมายไม่มีอะไรแล้วส่งมาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคุณแม่คุณ
หนูไม่กล้ากินหรอกนะ
อะไร
หนูไม่กล้ากินหรอกนะไม่บอกว่าคืออะไรอ่ะ
มาดู
หนูกลัวหนูไม่ไหวแล้วนะ หนูไหวอยู่เหรอ
อะไรล่ะอะไรออก
ช่วยค่ะด้วยหน่วยพิสูจน์หลักฐาน โอ้ my god
มันเป็นอะไรอ่ะทำไมลูกค้าไม่บอกรายละเอียดเลย
ข้างว่าไม่น้ำจิ้ม
น้ำพริกหรือว่า
น้ำไม่ใช่น้ำพริก
หรือเปล่า
เอาเดี๋ยวมั่นใจเอา
พวกปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
รู้นะ เปิด
เก็บไว้ก่อนไม่รู้อะไรเก็บไว้ก่อน
อะไรอ่ะคือยังไงเดี๋ยวไว้ก่อนเขายังไม่บอกเรา
ไม่รู้อะไร
ยายโทรไปถามเขาก่อน
ยายโทรไปถามก่อนว่าเป็นอะไร
หอมเชียว
เอาแกะอันต่อไปอันบล็อกอันต่อไป
อันนี้ของลูกเราปะเนี่ย แล้วเปิดมาเกมอีกที่หาย แม่ใครมานู่นแม่ใครมานู่นแม่ใครไม่รู้
ไหน อะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่มี
อ๋อ รอดรอด
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่รอด
รอด
ฮะ
สินค้าตัวอย่างจ้าโหนึกว่าน้องส่งผิดอีกแล้ว
นี่อะไรล่ะ
กล้วยทอดเผือกทอดมีเบอร์โทรมาพร้อมเลยนะคะ
ลันดากล้วยทอดเผือกทอดนะจ๊ะ
คืออะไรคะอ๋อมะม่วงหยี
ไม่ใช่ค่ะลูกจันรู้จักลูกจันเป้า
อ๋อลูกจัน ลูกจันจ๋ามันคืออะไรอะแม่
ลูกจันมันจะมีมากในภาคใต้อร่อยนะมันจะไม่ฝาดนะพี่คุณมันฝาดฝาดวะหวานหวานเนี่ยเป็นลูกจันเส้นๆแบบนี้มันฝาดฝาดนะเผ็ดๆอ่ะ นะ อ้อมขายอ้อมขาย
มันไม่ใช่เทสเรา
ไม่ยังไงพี่แพรมันต้องคนชอบกินจริงๆลูกจันน่ะมันต้องเป็นคนรู้จักแต่พี่เคยกินไงของภาคใต้
โอ้โห
มันจะมาจากแถวชุมพรน่ะมีเยอะแต่ลูกค้าส่วนใหญ่กลัวลูกค้าจะไม่รู้จักอันนี้คือน้องหนูไม่รู้จักนะแต่หนูว่ารู้จักนี่มันจะมีแบบแว่นด้วยเป็นแบบเส้นกับแบบแว่นลูกจันอ่ะน้องหนูไม่รู้จัก
จับเลี้ยงแกะหัว
มาจากไหนละอันนี้น่ะ
อุ้ยเครื่องแบบ อุ้ยมีสรรพคุณด้วยนะ
น้ำมันเขียว
ชอแชนชวาเส สมองที่คุณให้อ่านภาษาอังกฤษไม่ใช่ โอชวาใจไม่ใช่อ่ะ
มาจากไหนล่ะ
จับเลี้ยงมีดอกงิ้วมีใบบัว
นี่
มีรักบัว
เขาทำเองเหรอพี่คุณน้ำมันเขียวเนี่ยนะเอาไว้ทำอะไรน้ำมันเขียวอะจริงเหรอไม่เหมือนใครเหรอ
เขียวจังไหนล่ะ
น้องเมมจากไหนมาจากไหนจ้าอันนี้พี่คุณ
เฮ้ยหอมชื่นใจจ้า
นี่หอมว่ะ
สรรพคุณช่วย
นี่กี่บาทนะพี่คุณอันนี้เอามาขายได้นะ
<coughs> สูบแรงขึ้นป่ะ คลายเมื่อยคัดจมูกถอนพิษ
เป็นไง
ร้อนไฟไหม้น้ำร้อนลวกวิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมแก้ช้ำบวม
ขายกี่บาทนะอันนี้พี่คุณ อันนี้เขาจะขายกี่บาทนะเนี่ย
อย่างเงี้ยเวลาแบบวิงเวียนก็ถูถูถู
อันเนี้ยจับเลี้ยงแบบต้มจับเลี้ยงอันเล็กอะน่ารักตะมุตะมิ
อันเล็กน่ารักตะมุตะมิ
พี่คุณลองติดต่อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อันนี้คนใหญ่ อันเล็กอยู่ไหนอ่ะนี่ไงอุ้ยน่ารัก
นี่ไง อันนี้เขาทำเองหรือว่าเขารับมาพี่คุณ
อืม
อันนี้ดีลูกค้าอันนี้ลูกคุณแม่คุณพ่อเราน่าจะเอาเนาะพี่คุณเนาะน่าจะชอบเนาะอาเจ้าต่อไปมาเอาเนี่ยเอาไปแปะไว้ฝาบ้านไปพี่อ้อมอุ้ยมันหรอใครที่มาล่ะ
น่าจะชอบ
งง
มันแบบปาปริก้าเออฉันกินรสชีส
ไม่เดี๋ยวเขาซื้อมากรอกหรือว่าเขายังไงเราดูดิพี่กุลมี เฮ้ยพี่คนสั่งถุงนี้มาใส่ขายของแล้วบ้างเถอะมา อร่อยไหมล่ะเออมันไม่อร่อยอ่ะ
เนาะ อร่อย
มันนี่อร่อย
อร่อยเด้อ
อร่อย
หนูชอบอร่อย
อุ้ยมันนี่อร่อย อันนี้เขาทำเองแล้วเขารับมาโทรไปถามดู
กินเพลินเลยอ่ะ
มันบางมันกรอบ
อืม อืม
อร่อยกว่ามันฝรั่งอ่ะนะแพ่เนาะ
นี่รสเข้มข้น
ทำไมมันไม่เหมือนกันน่ะทำไมมันนี้กรอบอันนี้กรอบน้อยกว่าเปล่า
นี่เหมือนจะบางกว่า อืมอร่อยทุกรสชาติเลยอ่ะ ฉันชอบว่ะ
อร่อยจริงลูกค้ารอนะเดี๋ยวจะลอง คุยกับคนทำก่อนว่า
อืม
จัดโปรได้ไหม อร่อยมาก ซัพพลายเออร์ที่จะมาเสนอสินค้าอย่าลืมเขียนราคามาให้ด้วยนะคะแล้วก็ช่องทางติดต่อกลับด้วยนะคะ ง่ายอย่างตัวนี้ได้ขายขึ้นไลฟ์แน่นอน
แน่นอน
ได้ขายขึ้นไลฟ์แน่นอนตัวนี้อร่อยมากอร่อยมากรอติดตามได้เลยอร่อยจริงๆ
อืมรสชีส อร่อยจริงจ้ะ
รีวิวจริงไม่อวย
ไม่อวยเลย
รีวิว ไม่อวยเลยอวยไหม
ให้ ไม่อวย
ไม่อวย
อันไหนกินไม่เป็นหนูคายเอาเห็นไหม
<laughs> กินไม่เป็นทำไงนะ
คาย คายอยู่ที่ฟัน
ตาย อร่อยนะ
อ๋อคายคือ หนูคนนึงอ่ะที่ซื้อ
อร่อยไหมแพร เราสั่งมาขายอ้อม500ห่อนี่ หักเงินเดือนมัน <laughs> อร่อยไหมล่ะ อร่อย
ไปจ้า